ไหนมา
สวัสดีนะครับ
ครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
สายบุญทุกคน สุขลาภเด้อ
ครับ
ละสำเร็จเพิ่นนั่นละเพิ่นก็เอาให้15เพิ่นให้0 50ขึ้นลง
คุณพ่อฝันจังไดเนี่ยนะครับ
สาม
คุณพ่อฝันอะไรเนี่ยนะครับ เราก็ฝันให้ฟังจักน้อยนะครับ
กับฝันว่ามีแนวใดซื้อเลขออกจากมือเน้นบ่บางหันเนาะที่หนึ่งมันเนาะ
เอาต่องวด
ซื้อต่องวดเลย
งวดที่ผ่านมามันบ่พ่อ
ได้เศร้าตัว
โอ้
เขาคืนนั่นแหละเขาคืน
ฝันคือกันบ่
เด็กฝันเท่านี้ล่ะแต่ว่าประกอบ
มากความ
ครับเลขเข้ามักแต่ว่าก็
เจอเลขดังบ่ของพ่อเขาจะไหน
เขาเลขดังมันเขาเพิ่งคืนตั้ง40ตัว
โอ้
ครับเอาทนายมาซื้อมา
ซื้อมือยาก
เพราะเขาคืนลูกของฉันเขาบ่คืนเขาจะได้ไร
เจ้ามือยาก
แสนอยู่
ก็เลยบาดนี้ก็เลย
ว่าซื้อไปซื้อวะ
ฝันต่องวดฝันต่องวด
ต่องวดก็เล่นกับเขากับพ่อนั่นแหละเพราะว่าเลขไม่บ่มีแรงเนาะ
ครับผม
ผู้ให้อาจจะเขาวนบ่ล่ะแต่ว่า
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
แม่นแนวทางครับ
FC
บ่ได้ว่าดอกเนาะครับเนาะ
เกี่ยวแก่เขาว่านั่น
ก็คือฝันต่อ
ฝันเกี่ยวแล้วก็
ได้ต่องวดเนาะพ่อเนาะ
มา12งวดแล้วเด้ซื้อพันปีนี่
12งวดซ้อนปีนี้
ปีนี้
เออ
จนจะสิ้นปีแล้ว
ที่เอาแบบเข้าตลอดมานี่ถามปู่ยังเขาบ่คืนซื่อเลยคืน
โอ้
งวด5เกตก็คืน80ตัวจนเสียใจยายก็เสียใจถ้าอย่างไรเขาก็ซื้อนะที่ว่าให้70%นี่เด้อที่ว่าเนาะ
ครับผมครับ
ยังดีใจอยู่เด้
ครับ
ก็คืนตั้งแต่กับไปกับเขามันเข้าตลอดเลยก็
เจ้า
งวด2 2 7 2ก็ซื้อ2 7ก็บ่กลับเนาะ
โอ้
ปู่ก็ว่าเอ้าสิกลับไปจัก10คูณ10แล้วนึกว่าได้
โอ้
ปู่ก็ได้
โอ้ใจเดียวพ่อ
ไม่
ใจเดียวผม
เองแล้วเขาคืนเอา
อืม
ไว้กันบ่คืนมันเต็มตีมันดอกแต่ละ14งวด
พ่ออุดมเจ้ามือหยัดตัวนี้
ครับถือ
24งวด
มันถือไล่บ่เสมอกันเนาะมันถือไล่เสมอกันคือยังเฮาถือ202งวดกับ2งวด14
ครับผม
18เนาะ
ครับผม
ครับผม
มันก็ล้านกว่ามันเนาะ <laughs> รวมแล้ว
<laughs> ครับ
เอาเงินเนาะมันใส่ง่ายอย่างนี้บ่
ครับ
บาดนี้มาฝันต่องวดเนาะพ่อเนาะ
อันเจ้างวดนี้ฝันดีซื้อเลขแล้วมาฝันดี
อืม
แต่มีแนวใดมันยัง
ครับ
ตลอดมา
เลขออกมาจังไดจะมาเอามาซื้อจังไดเลขที่ออกมาเนี่ย
เอ้าเลขก่อนแล้วมีมันมีมันเอาอยู่ละ
เดี๋ยวมีหมองมา
มีไปมาอยู่ละ
ก็เลยไปลงทุนไว้
ตั้งขึ้น
ลงทุนเราฝันดีจังซี่
ลงทุนแล้วมาฝันดีบ่พ่อ
เขาบ่ได้ซื้อตั้งอันซื้อเลขออกจังมืออื่นมาซื้อมือนี่มืออื่นก็บ่ได้เด้
ครับ
ครับผม
ซื้อมืออื่นก็ได้มันได้เขาก็ อันนอกบักเศร้าตัวเนาะ เขาอันน้อยๆเลย
เออ
อันตัวหนึงสองตัวพอจะมีทางเลือกอยู่บ่
ครับผม
พิจารณาเบิ่งนะครับแล้วออกตกเหนือใต้
เขาดีนี่เลยผม
ลงตาราง
12 งวดกันมัน กันบ่ว่ากันบ่คืนก็สิเต็มเลยเนาะ
เออ
เฮาอยากได้เฮาไปซื้อมาเมื่อคืนเฮาก็
เฮาก็อยากมีโชคเนาะ
70%ได้พอเด้อคือ 50%
ครับผม
อันนี้โอ้ยคืนเบิดเนาะ
เอ้ย
อันบาทเนี่ยเฮาบ่ถึงได้เขาคิดกันเฮาบ่ได้บาท
ว่าทุกบาทได้เตี้ย
แม่น
โอ้ยการลดหย่อนให้เฮาเลย
บัดนี้พ่อไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายปานใดล่ะครับ
ซื้อไว้เก้าใบเพราะว่ามันก่อน
บ่ครับ
อืม
นี่ละกันขึ้นเนาะเฮาก็สิเป็น
จะได้แล้วก็พ่อ
ได้สร้างก็คักละนี่ เนี่ย เอาบ่เนี่ยก็มีละ
อืมครับ
เอาสามตัวเอา8 815
8
815
ค่ะแอดจะวาง
147
ครับ
5นะคะ
147
อืม
นี่ที่มาอยู่แล้วว่า
ได้
ที่มา
จับไป
เป็นล่างก็ได้มันเป็นล่างก็ได้
โอ้ได้เลข
โอ้ที่เนี่ยพอได้สามตัว
อืม
147กับ815
อืมแต่ว่าเพิ่นว่ามาตัดเลนสองตัวบ่พอจังได
อันเลยแล้วแต่ผู้มัก
โอ้เลยแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ
อืม
แล้วแต่ผู้โชคบ่ได้เฮ็ดหลายตัวดอก
ครับ
โอ้ก็อยู่ในหันที่แล้ว
อืมครับ
นี่แน่แล้วมันก็
เนาะครับเนาะที่เนี่ยก็คือสามตัวมาก
เขียนไปเพิ่นเบิ่งนำ
815
815ค่ะ
147ครับผม
ครับ
โอ้อุดหนุนด้วยค่ะเด้อ
อืม
ซื้อไว้แล้วละ815ก็300คูณ200 200ไว้แล้ว
<laughs>
ทุกมัน
เออ
ทุกในเพิ่นนะ
เออ
แต่ว่ามัก วันนี้มักก็
มักคักๆบ่พ่อตัวใดตัวว่าฝันเกี่ยวดวงกันเนี่ย
แต่รักนี่มันเคยถูกประจำตลอด
147
147
อืม14
มีเลขกันเด้อเลขกันผม17กับ16
กัน
17กับ16
เลิกกันแปะ
เออ
กันห้ามันลุยไป
มันลุย
เออ
ถ้ามันขึ้นนะมันก็ขึ้นเบิดละแพง
ครับ
แล้วหนักหนัก14 15แต่ว่าหนักมันกันไว้ซื่อ
อืม
ตัวท็อปตัวยังกับ14 15เนาะพ่อเนาะก็คืออยู่ในนั่นล่ะอยู่ในเลขสามตัวนั่นล่ะ
สี่คันมันเขาของปูเขาก็เป็น15อันบ่ล่ะ
ครับ
ครับผม
มันขึ้นแต้มหนึงเด้
เออครับแม่นครับ
กันไว้
แต่ว่าตัวพ่อมักเนี่ยมัก14กับ15เนาะ
15
อืม
มันออก15กับเขาเลขเพิ่นเขาต้นบ่ล่ะ
ครับผม
มันแต้มเดียวเนาะ
ตัวกันมีสองตัวของพ่อ16 17
เอาจับปากกามาเขียนนะเพิ่นบ่ได้จับปากกาได้เพิ่นหูเจ้ากระซิบบ่ล่ะ
ครับแม่นครับ
เพิ่นสิให้เฮาตรงๆมันก็บ่เป็นไปบ่ได้
ครับ
คันช่วงเขาพรรษาเพิ่นยังบอกเขาตัวเพิ่นว่าก็บ่คิวว่าดอกโยมของ ปู่เขาพรรษาเนาะซั่น
โอ้ครับ
แต่คันออกพรรษาแล้วบ่ได้แค่
ครับ
ระว่านี่ นี่ละเนี่ย นี่ละพ่ออุดม
ครับผม
กันไป ถ้านัก15 14กันไว้กลับเอาบ่ได้ มีโชคมีลาภ ถ้าคิดว่าสิ แม่นแท้ๆละโป่งโป่งเลยล่ะ
ครับ
โป้งเลยโป้งปังเลย
เออโป่งเลย
โอ้
<laughs>
เฮ็ดเอานี่สามตัวนี่เฮ็ดเอาเลย
ครับผม
โอ้
พ่อตั้งไว้
เพราะว่าหยิบไปแล้วพี่แต่ว่าฝันว่ามีคนเอาหยังมาให้เราพอเนาะได้สิ่งได้ของ
มันมีแต่ได้ มันบ่คือสุเทีย
มันบ่คือเสือ
สุเทียนี่มันฝันแล้วก็ ฝันกันละละเดินไป
โอ
บ่มั่นใจ
้
อ๋อ
ทีนี้ต้องมั่นใจอยู่
ครับ
อืม
ซื้อแล้วก็ได้ยังมีแนวใดยังมีนั่น
ครับผม
โอ้คือสามตัวนี้ก็คือพิจารณาด่วนเลย
พิจารณาดูนะคะ
เออ
อ่า จัดหนักเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ยสามตัว
อืม
มันก็
เลยเพอ อุดมเพิ่น
เลขมันก็เลขอยู่ในส่วนร่วมของเพิ่นนี่ล่ะวัด
ครับ
ครับ
เท่านี่ล่ะ
ผม
ผม
เพิ่นเสียเพิ่นก็บอกปู่ไว้แล้วข้อยก็ไปหาไว้
ครับ
อืม
มันอยู่ใกล้นะหน้าผมกับวัด
อืม
ครับ
มันอยู่ติดกันนะครับ
แม่นครับ
ครับผม
บางเที่ยก็โอ้
ท่าน
โยมหลวงเอ้ยเจ้าที่วัดที่หน้าเจ้าสบายเฮ็ดวัด6ไร่เพิ่นเจ้าก็เอาไปเรื่อยๆ
อืม
ครับผม
บ่มีคนผู้สิถูกเลขปีนึงหมดคือข่อยหรอก
ครับผม
อืม
เห็นบ่
หาอย่างก็แล้วพ่อ
ครับผม
แต่ว่าก็บ่ถือหลายก็สร้างมันแม่นบ่ล่ะเพราะว่าบ่หลายก็
ครับผม อืม
202,000ด้วยก็2ตัวด้วยก็14ก็18
ครับผม
อื
เฮ้ยก็
<laughs> เออ
ม
ให้อยู่
ครับ
เอาเป็นแนวทางนะครับเด้อเพราะว่า คุณพ่อเพิ่นจัดให้สุดสามตัวไปเลย
เออ
เอา มันรวยกับหมองโลดเพิ่นว่า
ว่า
เอาให้ได้สร้างรถบ่
เออ น่ะเฮ็ดได้สร้างเพิ่นก็จะมาสร้างนำกันนี่แหละอยู่กับปู่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
เด้อคันเขาซุมนี้ก็สิว่า
ว่าเพิ่นก็อยู่นี่อยู่แล้ว
ครับ
อ่า
เขาซุมนี้ก็โอเคเนี่ยเพราะว่าก็อยู่ตรงนี้ละสร้างวังนาคาเขาละ
ครับผม ครับผม
อืม
วัดป่าตรงน้ำม่วงนี่แหละ
ครับ
อืม เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
เอา โอเคเลยครับเด้อเอา
ครับผมครับครับ
ครับผม ตัวท็อปตัวยังก็มีให้
ครับ
ตัวผู้พ่อเพิ่นมักเนาะครับเนาะ
ครับ
นั่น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 
แล้วก็ ขอบคุณหลายนะคุณพ่อนะครับนะครับ
ครับ
ครับครับ
สวัสดี
ผมข
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
อบคุณหลายๆสำหรับแนวทางจากพ่ออุดม
ครับผมแนวทางจากพ่ออุดมเพิ่นจัดให้มื้อนี้ครับเนาะ
เขา ปีนี้เขามาเมดปีนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับไป ใครมันสิไล่เอาแบบเขาคืนห้อนมัน
12งวดซ้อน
บ่พลาดนะ
แม
ครับ
่
เมื่อคืนต้องดูคนน่ะเนาะ
เมื่อ เจ้ามือ เสดือดถึงต้นนี่
ผ่านความรู้จัก
ได้ยินว่าเรียกพ่ออุดมเจ้ามือเสดือด
ผ่านเขาเจ้าเพิ่นรู้จักว่าเลขดอกนี่ละเฮาต้อง
<laughs>
คืนต้องคืนด้วยนะ
<laughs> เออเอาตามนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ มาตามต่อแนวทางให้ละพ่ออุดมมาเป็นจังไดกะ
ทำบุญน้ำปูนะพ่ออาจารย์น้ำปู
ก็รอติดตามไปนำกันสำหรับเลขพ่ออุดมนะครับเนาะ
น้ำปูเขาเนี่ยไม่ได้เดินทางมาก
815
ครับ
815อะไรครับ
147
147
อืม
ครับผมตัวท็อปก็1415
แม่นครับแม่นครับ
ค่ะ เกือบจัดเลยนะ
นะครับเนาะ
ค่ะ
ตัดเลนเอาพี่น้องเอ้ยอยากได้2ตัว3ตัวพิจารณาหาหยิบลอตเตอรี่ด่วน นะครับเนาะ
เอาไปพ่อมาถวายปูร่วมไปน้ำกัน มาเข้าไปเรียน สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
นอนลงนอนลง
ตัดพรกับปูก่อน
อ่า
เอานอนลง
อิมินาปุญญกเมนะด้วยเดชะผลบุญผลทานในครั้งนี้ ขอให้ไปค้ำชูอุดหนุน บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าสถาน ถึงญาติโกโหติกาหรือสรรพสัตว์ที่ได้ล่วงเกินทุกอย่าง ขอได้จงรับบุญรับกุศลที่ได้กระทำวันนี้ บุญกุศลในครั้งนี้ ขอให้จงได้เป็นปัจจัยที่ได้มาร่วมสร้างวังนาคาแห่งนี้ ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
เปิดลาภ โชคเปิดลาภ